อ้าวเฮ้ย โอ้ย เฮ้ย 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 เอาอุ้ยเอาอุ้ย
ไอ้พวกนี้
อุ้ย
ถ้าเรามาไม่ทันโอ้โหแม่นางทั้งหลายคงจะเป็นเหยื่อไอ้พวกนี้อย่างแน่นอนเลย
ยังกล้ายืนอยู่ได้เฮ้ย ขอโทษนะครับพี่ ตัวเหี้ยอะไรครับเนี่ย
อ้าว มึง ทักซะกูไม่มั่นใจเลย
ตัวอะไรเนี่ย
นี่เด็กๆยังรู้จักกูเลย
ไอ้หนูตัวอะไรวะ
อ้าวชิบหายไม่รู้จัก
เด็กเคีย
ซุปเปอร์แมนไงไม่เคยเห็นเหรอ
อ๋อไอ้ที่เข้าตู้โทรศัพท์แล้วแปลงร่างออกมาเนี่ย
มาเข้าตู้โทรศัพท์แล้วมีสายแว่นนี่
มึงบ้าแล้ว
ทำไม
เคยดูไหมเนี่ยกูเคยดูในทีวีอ่ะ มันนี่มันเกงเต็มตัวนี่เกงในเต็มตัว
อ๋อเกงในเต็มตัวเหรอ
เกงในเต็มตัว
ไอ้บ้าซุปเปอร์แมนรุ่นเก่า
มีรุ่นเก่าด้วยเหรอวะ
นี่ซุปเปอร์แมน 2013 ต้องจีสติงอย่างเดียว
โอ้โห ของจริงด้วยเนี่ย
เฮีย ตีทำไมได้เจ็บไหมเนี่ย อย่าคุยอีกนานเลยกูหนาวอายเลย
เฮ้ย
ไป น้องจ๋าคุย
เฮ้ยนี่มึงเป็นใคร กูนั้นก็ไม่เข้าใจ
นพรัตน์รับปากกาไว้
พวกมึงนั้นมาจากไหน ใครแล้วเขาให้มึงมา
เดี๋ยวเจอกัน
บางคนเขาก็เรียกคนบ้อง บางคนแล้วเขาก็เรียกคนบ้า มายืนสายแข้งสายขาพวกมึงคนบ้าหรือว่าคนดี
โอ้โหเจ็บเฮ้ยอย่าไปยอมมันเว้ย
ครับพี่
ขอบคุณค่ะคุณ โอ้ยน่ารักมากเลยนะ ทำไมมันน่ารัก
ช่วยกันเต้นดิวะ กูปั้มนางเอกทีไร
ใช่แล้ว
พวกมึงต้องคอยขวางเรื่อยไป ไม่รู้ว่ามึงมาจากไหนและก็ไม่รู้ใครให้มึงออกมา บางคนแล้วเขาก็เป็นลิเก
นั่นแหละ
เอ๊ะแต่นี่มันเป็นหัวหน้า
หัวหน้า
กูจะกระโดดฉีกแข้งฉีกขาว่ากูบ้าแต่กูก็เป็นลิเก
ใคร โอสการเล็กแค่เหรอ เฮ้ย ให้มึงมาปั้มยังไง
ทำไม
ไอ้นี่ก็เป็นหลานชาย
ใช่หลาน
ไอ้นี่ก็เป็นลูกชายมาปั้มยังไงเฮ้ยที่แมวแม่มึง
เอานี่แม่มึงเหรอเนี่ย
แม่กูเหรอนี่
อ้าวแม่มึงเหรอเนี่ยโอ้ยตอนพี่จริงพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มึงมาขวางทำไม
ทำไม
เอ้ากูนะก็ไม่เข้าใจ บอกให้มึงถอยไปไกลๆขวางทำไมกูจะมาปั้มแม่กู
ไอ้ลูกชั่วไอ้ชั่ว แกเรียกกันยังไงจะเป็นผัวมึงเนี่ย โอ้ยนี่ดีเว้ยนี่ดีเว้ย
จัดไปน้อง We so we see the soul, we see the soul, we see the say,
ร้องเหี้ย
we so we see we say, we so we say, we see we say.
เครียดเลยกู พ่อ ส่งที่อะไรมึง
ใจ
ส่งเสียงกูด้วย
ใจ
ไม่หลอกป้าแล้วทำไมเนี่ยอย่า ป้าก็ตกใจเนี่ย
นี่เขาหนาวอยู่แล้วก็หงายท้องไปลง
ครับผม
เขากำลังร้องกันมันๆเลยมึงมาเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เออ มั่วตัวตลอด
ฮะ
เขากำลังตั้งใจฟังกันสกายลิเกมาเล่นแปลกๆแล้วมาร้องภาษาทุตีเลยฟังรู้เรื่องเลย
เหรอ สกาทางใหม่
สกาทางใหม่
ทางใหม่จากครู
บัตรทบที่สุด
ไปมึงสามคนไม่ต้องสู้แล้ว
มันเป็นลูกครึ่งเนี่ย
สู้ยังไงมึงก็สู้กูไม่ได้หรอก
ไม่อยากจะทำ
รู้เว้ยตัวโกงสู้พระเอกไม่ได้
เรารู้ดี
แต่ก่อนไป
กลับไปครับ
นี่มีแค่
เอาหาไหม
มึงมีอะไรอีก
บอกท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวจะท้อง
เมื่อวานไปเล่นสุพรรณยังไม่พอเหรอ
จริงๆวันนี้หาแน่นอน
เมื่อวานไปเล่นสุพรรณกูให้คนดูตั้งใจฟังเล่นซะเงียบกริบเชียว
วันนี้หาแน่นอนบอกท่านผู้ชมด้วยว่า
มั่นใจ
เต็มตัวอุจจาระพังผูได้
รับรองฮะแน่
ท่านผู้ชมที่เคารพครับณโอกาสวันนี้ความบันเทิงด้านหน้าเวทีเราจะมอบให้กับบรรดาท่านผู้มีเกียรติที่มานั่งชมผลงานการแสดง
เต็มที่เลย
ตั้งใจฟังให้ดีตั้งใจชมให้ดีต่อไปนี้ท่านจะได้อุจจาระพังผูกับมุกของเขาครับผม
ครับผม
ไม่ใช่การเมืองผมไม่ได้โกรธเคืองใคร
เฮ้ย
เอ้า
เป็นคนไทยคนหนึ่งเหมือนกัน
ใช่
เฮ้ย
มีหูมีตามีปากมีฟัน
ร้องครับเดี๋ยว
มือตีนเขานั้น
อ๋อ
ไม่ได้พิการ
เชียร์หัวหน้า
ผิดกันที่มันเกิดมาเซ็งทำเพลงแม่งก็เจ๊งไม่มีใครซื้ออ้าวโค้งสุดท้ายหายไปดื้อๆ
ทำไม
ไอ้นกเพลงเจ๊ง
ออกไปเลยออกไปเลยไปอยู่ให้เธอเบยเธอไอ้ควายมาว่าน้องกูทำเพลงเจ๋งได้โถไอ้ควาย
ด่ามัน
มึงก็เจ๋งจริงๆ
เข้าข้างพวกตัวเองแล้วเกิน
มึงไม่ได้สร้างสรรค์เลยเลยเนี่ย
กับ
ช่วยกันหาเข้าใจบ้างเด็กๆ
เด็กที่ไหนแม่งทั้งนั้นเลยน่ะ
เพลงออกมาเกือบ8 ปีแล้วเพิ่งมีคนมาถามหามีเทปเพลงโค้งสุดท้ายไหม จริงเชียว
เขาเรียกว่าดังนานเลยเปล่า
ฮะ
เขาเรียกว่าดังนาน
และชุดนี้กำลังโปรโมทอยู่นะครับ 5 ศิลปิน5
โปรโมทอยู่นะครับ
ศิลปินอยู่ในตรงนี้มีขายนะฮะแผ่นละ100 บาท
หาฟังได้ตามสถานีรถไฟนะครับ
สถานีวิทยุสิ
ไปอยู่ตรงนั้นละคุณ
สถานีวิทยุครับ
เสียงดัง
แล้วก็ น้องโจ้เนี่ยเสียงเพชรสีทองเนี่ยตั้งใจทำมากเลย
โล โล
ได้ร้องเพลงเดียวคนเสียงดีได้ร้องเพลงเดียว
ครับ
ถ้าคนที่เสียงไม่ดีร้องหลายเพลงมาก ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องโจ้เสกเพชรสีทองด้วยบทเพลงชื่อเพลงอะไรนะ
ย้อมแมวขาย
ย้อมแมวขาย
ย้อมแมวขายค่ะ
ย้อมแมวขายแต่ถ้าขายไม่ได้ชุดหน้าจะออกย่างหมาแดกนะครับ
ขายได้สิคะคุณบ้าเชียว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อะไรคะ
ใครไปผ่อนมุ้งกับแขกก็เปล่าเนี่ย
อะไรคะคุณ
เธอแต่งตัวอะไรของเธอจ๊ะ
ทำไมคะ
ทำไมแต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลย
ว่าจะเป็นลูกครึ่งค่ะ
ลูกครึ่งอะไรเนี่ย
ลูกครึ่งอินเดียค่ะ
ว้าย
ฉันมีชื่อด้วยนะคะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
เชิญเลยค่ะรูตนะ
ลูตนะ
นามสกุลค่ะ
นามสกุลอะไรจ๊ะ
รอดอมาแงะ น่ารักอ่ะ
ชื่อ เฮ้ยกูขอนะชอบลูตนะเนี่ย
รูตันนะ
ลูตนะ
รอดอมาแงะ
ลูตนะแงะ
ค่ะ
เดี๋ยวกูได้แงะมึงแน่
จะแงะเหรอ
อย่างนี้ถ้าคุณแต่งอย่างนี้ก็ต้องร้องเพลงแขกถ้าเกี้ยวต้องร้องเพลงแบบ
ภารตะอินเดียค่ะคุณร้องได้หรือเปล่า
อินเดีย ผมเคยดูหนังอินเดีย
ถ้าคุณร้องได้คุณจะได้เป็นเนื้อขี้
เดี๋ยวคู่
นั่นแหละค่ะ
เพลงแขก
เพลงแขกค่ะ
เกี้ยวแบบภารตะ
ค่ะ
พระเอกกับนางเอก
พระเอกกับนางเอกเกี้ยวกันเลยค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีว
เกี้ยวได้ด้วยอ่ะ ชอบมากิเลยอ่ะ
ต ดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์เฉลิมใจ ไม่คิดรักใคร มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาด มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาด มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดัง
ชอบมาก
มนเสียงเพลงช่วย
ฉันชอบค่ะลองมาเลยค่ะ
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลง อายชิบหาย
แต่ ล้มท่ายังสวยเลยอ่ะ ล้มยังมีท่าเลยอ่ะ แล้วจะเป็นอะไรเนี่ย
มึงกับกูยังไม่ทันอะไรกูว่ามึงตายไปข้างมาแล้ว
เป็นอะไร
มึงจะวิ่งหาป้ามึงเลยเนี่ย ฮะ
ทำไมอ่ะ
นี่ถ้ามึงไม่สะดุดนี่กูหอบแดกกูตายก่อนนะเนี่ย
คุณไม่เคยดูหนังภาษาอินเดียเหรอคะ
เคยดู ที่ว่าพระเอกกับนางเอกมันเกี่ยวกันร้องเพลงแข่งแล้วก็วิ่งตามป่าตามเขา
ใช่
แต่ว่าคุณต้องคิดนะครับว่าลิเกเนี่ยมันต้องเล่นอยู่บริเวณนี้ต้องมีบริเวณให้เล่นไปวิ่งอย่างเขาไม่ได้ผมเนี่ยปีหน้าจะ43แล้ว
43
มึงดูอายุด้วยถ้าเกิดรุ่นนี้29 30เนี่ยยังพอได้
โอ้ นี่เท่าไหร่นะ
29 30เนี่ยประมาณนี้จะเล่นได้วิ่งได้
ฉันเห็น 29 30มา5-6 ปีแล้ว
มึงจะบอกเขาอายุมากทำไมล่ะ
ถ้าบวกไปนี่นะโอ้โหไม่ต้องบวกเลย
เขา แอคอายุได้
เอาแค่ตรงนี้พอ
แค่ตรงนี้พอแล้วคุณไม่กระบอกดิฉันล่ะคะบอกสิ
มนเสียงเพลงมันเลงกล่อมชีวิต
จ้ะ
ดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์เชื่อมใจ
จ้ะ
ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อ อะไรวะ
จ้ะ
มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวี ดังเหมือนมี ว้าว มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวีดังเหมือนเอาหิวแดกซะเลยบ้า หิวก็แดกซะเลยสิ
อะไรเนี่ย
ชิบหายจะมุดไปมุดมาทำไมเนี่ย
คุณคะ
อะไร
คุณพกไม้ตีระฆังมาด้วยเหรอคะเนี่ย
ฟ้าเสียงเลยนี่ไม้จะตีหัวมึงเมื่อกี้นี่
อ๋อเหรอ
ไอ้บ้านี่มึงจะมุดไปมุดมาทำไมเนี่ย
ก็คุณบอกให้ฉันเต้นแค่บริเวณนี้
มึงมุดเข้าไปทางไหนตอนมึงมุดออกเนี่ย
เป็นอะไร
กูจุกกันสิ
ว้าย
ไม่ต้องมุดไม่ต้องมุดอันนี้เวลาผมร้องนะคุณก็เป็นลูกคู่
ลูกคู่
ฮ่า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 เพลงนี้เคยฟังเปล่า
อ๋อ
เออ
จำได้สนิทกัน
สนิทกันเหรอ
สนิทกันเนี่ย
สนิทกับเนื้อเพลง
สนิทกันเลย
วันนี้ก็สบายเลย
ใช่
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกับชีวิตดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ฉลมใจ
จ้ะ
ไม่คิดและใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาที ชิบหายเมื่อกี้เป็นหวัดนี่โล่งเลยนะเนี่ย โล่งเลยนะใครเป็นหวัดน้ำมาเนี่ยโล่งเลยโล่งเลย
อะไรอ่ะ
มองแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลโอเคเลยค่ะ
มนเสียง
กำลังดี
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวี
จ้า
ดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ฉลมใจ ไม่คิดและใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาที เหมือนปอดหายไปแถบเลยเนี่ย คุณครับ
สวัสดีค่ะ
คุณใช้อะไรแปรงฟันครับเนี่ย
จะใจยาติดฟันจากมาจากเมืองนอกเลยค่ะคุณขา
ยาสีฟันยี่ห้ออะไรครับ
ดอกบัวขี้ค่ะ
มีแต่ดอกบัวคู่
เอ้าเมืองไทยดอกบัวคู่เมืองนอกดอกบัวขี้
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ผมว่าเดี๋ยวเวลาคุณประสานเสียงหรือว่าเป็นลูกคู่เนี่ยคุณหาฮ่าฮ่าฮ่าในถุงนะฮะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเสียงมันจะได้ไม่ออกไปไหนไง
จริงหรือเปล่าเนี่ย
เสียงจะไม่ออกไปไหน
เหมือนในห้องอัดใช่ไหม
เสียงไม่ได้อยู่ในบริเวณนั้น
โอ้ยจะชอบจะชอบจริง
จริงนะ มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวี
เหมือนในห้องอัดเลยอะ
ดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ฉลมใจ
ดีจังเลยอะอุ่น
ไม่คิดและใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที มันอยู่ในนั้นอะไรไปไหนแล้ว
แป๊บเดียวมันท้องเลยเหรอ
โอ้ เมื่อฟ้าส่งเดช
มึงเป็นอะไร
กินอะไรอะ
ไม่กินอะไร
เอ้า กินอะไรเล่า
กินอะไรกินของมึงเองนั่นแหละ
จะรู้มึงไหมเล่า
กินอะไรอะ
จะรู้ไหมเล่า
มึงเองแหละ
อะไรวะ
กินอะไรกินของมึงเองจำไม่ได้
กินอะไรเนี่ย
กินอะไร
ใครไปหยิบถุงมาจากไหนเนี่ย
ถุงใครล่ะ
ถุงสกปรกจังเลยอะ
ไม่รู้มันกิน
พี่แมว ลองดูได้มีไหมพี่อ่ะลองดูดิ
โอ้ไม่เอาถุงไม่เอา มา
ลองดูได้มีไหม
พวกเธอน่ะดูแลด้วยนะ
พี่แมวดีกว่าพี่แมวดีกว่า
ช่วงนี้มีงานทุกวันนะจ๊ะ
อะไร
พยายามดูแลหน่อยเรื่องกินเนี่ยเรื่องกินเนี่ย
มึงอย่าดูถูกอย่าพูดอย่างนี้นะน้องอายคนเยอะแยะ
อายทำไมคนเยอะแยะ
ว่ามีกงมีกลิ่นอะไร
ก็ไม่เชื่อมึงลองพิสูจน์ดูสิ
ไม่เห็นมันจะมีอะไรเลยพวกมึงนี่ไม่ไหวเลยเนาะไม่เห็นจะมี
อ้าว หรือกูคิดไปเองวะ เป็นไรอ่ะ โดนรถชนเหรอ
เฮ้ยคิว
ฮะ
มึงไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
ไม่ธรรมดาใช่ไหมล่ะ
สมองกูฝ่อแล้วเนี่ย
ทำไมแม่
ปากมึงอะ
ว้าย
ตกใจ
พูดจาอะไรเนี่ย
พิสูจน์สิจ๊ะพิสูจน์สิจ๊ะ อุ้ย
รัดอย่างดี
ดมไปเต็มที่เลย
ทำไม
ดั้งหายไปเลยเป็นไงล่ะ
มันแบกอยู่แล้ว
จ๊ะจ๋าชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
อ่ะเธอ
ชื่ออะไรจ๊ะ
เฮีย